สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุภุสุคนนะคะลูกออดฟาร์มกบค่ะมือนี่นะคะใบเก่ๆนะคะผ้าพี่น้องนะคะมาเบิ่งกบอพอแม่พันคือเกานะคะพี่น้องหนะะ้กะมือนี่นะคะเทีาผ้าพี่น้องมาเบิ่งนะคะบ้านเด็เปลี่ยนท้ายน้ำนะคะพี่น้องน้ำกะสิประมาณนี้ลหละนะคะ ันนีสองมือแลวเนาะนะคะกับพ่อหนีมีอา่าว่าสิเปรันเมือแรงนะคะจักหน่อยนี่แหละนะคะก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเข้าเดเบิวตก่อนนะคะสวัสดีพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่นะคะสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลียงกบนะคะเพรว่าสิเป็นอาชีพหลักหรกร็อาชีพเสริมสู่ผู้สุคนเนาะ เมื่อนี้นะคะเห็นมาเบิงสภาพน้ำนะคะที่หลวงอัครฟ้ามกบนะคะเลียงกบอยู่นะคะถ้านน้ำประมาณนี้นะคะพี่น้องสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะคะยางขี่เล่ล่ายกสองมือเปลี่ยนทีนึงนะคะเพื่อที่จะบ่ให้เป็นแรงสะสมเชื้อโรคนะคะแบคทีเรียนเนาะนะคะรากาพยายามเปลี่ยนออกสูมือแห้งดีนะคะพี่น้องถ้าเฮ้าเปลี่ยนออกสูมือนะคะ กบเข้ามั่นกระสีสะอาดสะอาดนะคะร่วมไปถึงาการสะสมของเชื้อแบคทีเทรียมั่นกระสีเหลายนะคะเห็นเหตุกบเข้าสะอาดนะคะละกะาพูดเพื่อนทีอ,อยากจะมาสือไปบริโภคสือไปไปกินไปต้มกินไปปนไปหยั่งสีนะคะเพื่อนกระสีมีความามากนะคะเพราะว่าค่ะกบเข้ามั่นง่ามมันสีสวยนะคะพี่น้องมั่นกระสีเป็นสิ่งที่เรียกลูกค้า ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพยายามท่้มความสาะอาดหลักการร่วมไปถึงการดูแลนะคะรักษานะคะกบของเหาให้ดูดีอยู่ตลอดนะคะพี่น้องผู้นอนเอาพี่น้องทั้งคนนะคะว่าการเลี้ยงนี้นะคะบางที่กับ ตองเบิงความเหมะสมนํานะคะพี่น้องอาจจะล่า,ลางซูม,มือ,อยุ่กับจิงนะคะก็ตตองเบิงช่วงเวลาในการล่างนํานะคะเพราะว่าช่วงเวลาในการล่างนี่เป็นสิ่งสําคัญนะคะพี่น้องโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงหนาหนาวนะคะพี่น้องย่างมือเสามาหนาหมอกล่งจัดแห้งพี่น้องอากาศเย็นละก็นหนาวแห้งนะคะลวก็นเฮติกลัวเผ่านิ่ยังปรับสภาพบอ่อท่านนะคะพี่น้องบางบางมอง นะคะบางบอรหรือว่าบางตัวถี่มันมีความอ่อนแออยู่แล้วมันก็สิตายนะคะจะแข็งตายนะคะพี่น้องอันนี้ก็เป็นการปรับบตัวของกบเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องต้องพิจารณาเบิงนะคะในการเลี้ยงกบนะคะในการล่างทําความสะอาดโบกบนะคะพี่น้องต้องปรับ เปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะถ้าเป็นฤดูหนาวนะคะในลักษณะแบบนีถทาเปียนประมาณใบแก่ๆก,ก็คือใบสองใบาสาม,าสามนะคะหรือบอกกับสามมงแรงสี่มงแรงนะคะถ้าเปลี่ยนไทยประมาณนี้นะคะพี่น้องเสียเหตุหกบของพี่น้องนะคะปรับตัวด้ท่านนะคะพี่น้องรลนะคกะนาที่เขาเติมลงไปกระสีบริเวมีความเย็นมากนะคะหลักก็บริมีความร้อนมากนะคะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสิ่งถีหรืออดแนะนําพี่น้องเฮ้าอยู่ตลอดนะคะสําหรับการเปลี่ยนทายน้ำเนาะนะคะส่วนฤดูฝนนะคะพี่น้องถ้าเป็นฤดูฝนนะคะน้ำที่เค้าขางไว้ในบ่อนะคะน้ำที่เค้าขงไว้ในบ่ออย่าขางไว้หลายนะคะพี่น้องแล,ล่ะเวลาฝนตกฝนสิตกลงมานะคะน้ำฝนนีนกสิเย็นจัดขึ้นกันพี่น้องนะคะเห็นเหตุกลเฮ้านี่ปับตัวนะคะ เมือ่อท่านนะคะพี่น้องเห็นให้กบตายใดขึ้นกันนะคะพี่น้องโดยเฉพาะเป็นกบในหน่อยดูกรบอย่างประมาณนี้นะคะถ้าเป็นกรณีกบในบ่ดินนะคะก็สิบ,บีการปรับตัวอีก แบบหนึ่งก็คือลงไปข้างล่างนะคะก็คือเขาจะเหตุตัวให้ติดกับข้นต่อมมากที่สุดนะคะเพราะว่าขังลมนี่คือสีอุน่นหนาม,มันสีอุ่นนะคะพี่นงหลักการย่าฝนนะคะถ้าเป็นไปได้กับเปลี่ยนเสารเสารประมาณจาเจ็ดโมงสองโมงนะคะกับฝ่าวเปลี่ยนนําฝนออกนะคะสิเป็นการดีเนาะนะคะเพราะว่าบางพี่นาฝนนี่มันมาก,กับเชื้อโรคนะคะในอากาศนะคะ รวมถึงนะคะหนามันอืมมันซึมเข้ามาหากันเห็นเหุกบนะคะเห้านี่เป็นโรคนะคะแล้วนกะาสะสมเชื้อแบคทีเรียได้นะคะมันกับมีหลายปัจจัยเนาะที่เห็นเหุกบเห้ามาสมบายเห็นเหุกบเห้าติดเชื้อนะคะยูไปยู่มานะคะก็ตายจังสีนะคะแล้วนกะ็เป็นดยดูทีดูแรลรักษายากที่สุดเลยนะคะสำหรับาการเลี้ยงกบเองนะคะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะมีปัญหาเรื่องการเยียงกบนะคะรวมไปถึงการทายนา้ำการเปลี่ยนทายน้ำในแต่ละดูนะคะก็สามารถพูดคุยสอบถามกันใดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใดนะคะพี่น้องแล้วนกะ็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามกดสันกระดิ่งให้น้ำน,นะคะพี่น้องเฮาสีบบเรพลาดนะคะคลิปใหม,ม่หรือว่าสาระดีๆนะคะที่เฮาสีเดนํำมะเลกเปลี่ยนเรียนรูดร่วมไปถึงการาพูดคุ้สอบถามนะคะเกี่ยวกับการเลี้ยงกบของเฮานี่เองนะคะส่วนการเปลี่ยนไหน้ำด้วยดูหอนนะคะพี่น้องอันนี้ถือว่าเป็นปกติเลยนะคะสีเปลี่ยนเศร้าหรือเปลี่ยนแรงก็ได้นะคะพี่น้องเป็นเรื่องปกติเลยนะคะก็คือเฮาเปลี่ยนไปตามปกตินะคะ แต่พยายามกังเว้นนี่นะคะอากาศสี h o r แห้งพยายามเบิงนามเบิงนามดีๆนะคะพี่น้องอยาหินามมันห o r แห้งจนเกินไปนะคะหิหนามมันเ,เย็นหละกะอุ่นสำนึงคือปริมาณที่พ่อเหมาะนั่นแหละนะคะพี่น้องกะสังเกตเอานะคะคเงหงือกเฮานี้แข็งแรงนะคะหละกะะยูนะคะหลักกะการปรบสพของเพลินกับสีโบเรกระท่านหันมากจนเกินไปนะคะกะสิบ เหตให้พี่น้องเฮ้านี่มีกบทรงขายตลาดหลกักการ่วมไปถึงกบพ่อแม่พันธุ์ที่เฮ้าเอาไวน้นี่เหลือหลายที่สุดนะคะพี่น้องสําหรับการเปลี่ยนถ่ายน้านะคะของกบกะนี่นี่สามฤดูนะคะที่ลูกออดมาแนะนําไปนะคะว่าสิเป็นฤดูฮอนฤดูฝนฤดูหนาวนะคะปกติแล้วลูกออดก็สิเหตุจังสี่มาโดยตลอดนะคะพี่น้องสี่เหตุให้กบเฮ้านี่มันปรับเปลี่ยน แบบเฉียบพันนะคะคือถ้าเปลี่ยนแบบเฉียบพันธ์เห็นใหตกบที่มันอ่อนแอปกติมันก็อ่อนแออยู่แล้วนะี่มันสิตายลงนะคะเห็นเหฮาสิ้นเปลืองกบพอพันแม่พันธสิ้นเปลืองกบที่เฮ้าสีสรงขายเห้พ่อ้าแม่้าค้นกลางนะคะนี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆนน้อยนะคะสําหรับการเปลี่ยนไฮน้ำนะคะในะตลอดการเลี้ยงนะคะทั้ง สามดูดูเลยนะคะดดูฮอนนะคะดดูฝนหลักการดูดูหนาวนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะพี่น้องสีนำ้ำความรู้หลักการสาระดีๆนะคะจีรุออดแนะนําให้พี่น้องเข้าได้ฟังนี้ไปล่องใส่ในฟ้ามของพี่น้องลองปรับใส่เบิ้งนะคะพี่น้องคือสิได้เกิดประโยชน์บ่มากกันหน่อยเนาะนะคะพี่น้องทีรุออดมาแนะนําให้พี่น้องเข้าเด้ฟังนนะคะนี่คือการเปลี่ยนไทยนามเนาะส่วน าการดูแลร,รักษานะคะตะละหมองกระสิดูแลร,รักษาทีบแตกต่างกันเนาะนะคะเมื่อนีหรืออ้อยกับแม่แนะนําการเปลี่ยนไถนามให้พี่น้องเฮ้าไดฟั่งกันนะคะพี่น้องผอกันไหมนะคะคลิปหนานะคะสำหรับเมื่อนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะ